ส้มไข่ปลาเนาะค่ะพี่น้อง จากร้านของแซ่บเมืองอุบล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้คืออยากกิน หนึ่งปลานะคะหนึ่งปลาลวกผัก อันนี้ซื้อมาเลยค่ะพี่น้อง กินกับอันนี้ค่ะ นี่ ส้มไข่ปลาเนาะค่ะพี่น้อง จากร้านของแซ่บเมืองอุบล คิดอยาก นี่เอา นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นขายกระปุกละร้อยซาวเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าไผซื้อสองกระปุกสองร้อยเด้อค่ะพี่น้องส่งฟรีมีเก็บปลายทางเนาะ เอา เอาไว้ใส่ผัก <laughs> นี่ มีแจ่วบองมาพร้อมพี่น้องนี่แจ่วมากับหนึ่งปลา อืมน้ำลายแตก มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้องบัดนี้ ตุ้ยส้มไข่ปลาก่อน อยากจ้ะพี่น้อง อืม กำลังเป็นเลย แซ่บ ไผบ่กินดิบก็เอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้เด้อพี่น้องหรือเอาไปหมกก็ได้แซ่บ เมนูบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติระดับภัตตาคาร เจริญอาหารค่ะจ้ะ กวางตุ้ง แซ่บจ้ะพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินแลงน้อทางนั้น มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ปลานึ่งแจ่ว กินกับส้มไข่ปลาพร้อม ส้มไข่ปลากินกับพริกดิบแซ่บๆพี่น้องเข้ากัน พริกดิบกระเทียม ตะไคร้ อันนี้ส้มกำลังดีเลยพี่น้อง เปรี้ยวๆนัวๆ บวบ หวาน ขาอ่อน ขาอ่อนกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้อง คักคัก ข้าวเย็น ส้มไข่ปลานี่ บางพื้นที่มันก็เอิ้นหม่ำไข่ปลาเนาะพี่น้อง เป็นไข่ปลาตะเพียนด้วยค่ะ ร้านที่หมวยสั่งมา เป็นไข่ปลาตะเพียน อืมพริกหน่วยนี่ใหญ่คัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่เป็นยวงเลยพี่น้องไข่ปลา อืม กินปลาระวังก้างนำเด้อจ้ะพี่น้อง อืมพี่น้องแซ่บคักจ้ะ บ่ได้กินโดน คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บอิ่มพอดี เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะส้มไข่ปลานะคะพี่น้องกินแกมกับพริกสดแล้วก็กินกับปลานึ่งแจ่วค่ะพี่น้องปลานึ่งแจ่วอันนี้มวยซื้อมาเด้อค่ะพี่น้องซื้อมาจากตลาดแซ่บคือเก่านะคะถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมุมมามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ